สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องฟรูฟิวเจอร์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Squid Crewmate <laughs> คือเราเล่นเกม Among Us ไปแล้ว แล้วมันก็มีเกมเนีย Among Us ที่ผมจะเล่นมา และก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us ใน Roblox กันบ้างแต่ตัวนี้มันมีมี Squid ด้วย Squid Game เข้ามา ไม่ใช่เข้ามาแบนนะ เข้ามานั้น เหมือนจริงเกิน เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน ไม่เป็นไร เริ่มมาก็ดีใจเลยแล้วทำไมเสียงมันดูแบบ เฮ้ย มันก็เหมือน Among Us นะ แต่มันล่องหน พื้นลอยได้ เพื่อนทับหัวผมหรือเปล่าเนี่ย อย่าเพิ่งคิวเพราะยังคิวไม่ได้อะไรเนี่ย ท่อเหรอ เพื่อนน้องไม่เห็นหรอก เพื่อนไม่เห็นหรอกคิวใครดีนะ ตรงไหนมีคนบ้างนะเฮ้ตรงนี้ไม่มีคนเฮ้ไม่มีคนเลย เฉย เฉย ฆ่าคนเดียวนี่คือแบบ ปึ๊บ อ่ะ สีอันนี้แฮทหมวกกันนี้เลย เพชรสัตว์เลี้ยงอ่ะยังไม่ได้ปลดล็อกสกิน ชุด ชุดอันนี้น่ารักดี โอเค ชุดนี้ดีไหมเอาชุดนี้นี่แหละ เป็นไงใช่ไหมแต่เปลี่ยนหมวกดีกว่า ไม่ทันละตรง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 ครั้งนี้เป็นครีเมทลูกอ้าวลูกหายเหรอ ลูกหายเพราะยังไม่มีแฟน <laughs> ใช่ไหม เหมือน Among Us เลย quest เหมือนเลย quest ต่อไป ตรงนี้เป็นสีแบบเรืองแสงด้วยอ่ะ อันนี้คือเล่นสมมติเล่น Among Us สาม ดี มีคนเด็ด มีคนตาย ใครอ่ะ ไม่รู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ขยายได้ ฮะ อ้าวโหวตกันแล้วเหรอ ใครล่ะ เออ คน report red อ้าว สวยละ โหวตผิด ไม่ได้อ่านตอนที่เพื่อนบอก เพื่อนบอก red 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 จริงเปล่าเขาไม่รู้ ไม่มีใครโหวต red เลยเหรอ เอ๊ะ หรือว่ามันมี หรือว่ามันไม่มีคนที่เป็นตัว red หรือเปล่า เอ๊ะ ตัว red หรือว่ามีคนชื่อ red ขอดู map แป๊บ แอดมินมี แอดมินมี แอดมิน ปึ๊บ เงือดก็ อืมปึ๊บ ฟึบ ได้เฉย ได้เฉย อ้าวติด มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ประตูมันอยู่ไหน ไม่นะ ไม่นะ ไฟดับเหรอ เฮ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ โอ้โห ล่องหน ตัวล่องหนแถมไฟดับเฮ้ย อ่ะ ไม่มีใครมาทำไฟเลยเหรอ เช้าสักทีไม่ใช่ <laughs> สว่างสักที ตรงนี้ ต่อไปเราจะไปที่ห้อง โอ ทู ฮะ ไม่มีเลสแต่เพื่อนบอกเลส ตัวเองหรือเปล่าเลสอะ คนพูดไม่ใช่ใช่ไหม เปลี่ยนแค่ผมก็พอ เฮ้ย ได้ เท่ skin มันมี skin อันนั้นไหม ชุดเท่ๆอ่ะ เป็นหมอแล้วกันโตคือโตไปผมจะเป็นคุณหมอไงครับทุกคน นิวไอนิวไอใหม่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 สวัสดี จะเอาลูกออกมาสักหน่อย ทำไมผมมี ทำไมผมเป็น impostor อีกแล้วอะ เป็น impostor อีกแล้ว เพื่อนไม่เห็นหรอก เพื่อนไม่เห็น เพื่อนไม่ เห็น เฮ้ย ทำได้ ดุดปรึ๊ดอึ๊บ ดุดปรึ๊ดไม่ได้รูดอีกทีปรึ๊ด รูดปรึ๊ดปรึ๊ด เป็นไรเนี่ยผม ทำเฟซปึ๊บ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  ศพแดง ฆาตกรสองคน อุ้ย คาราโวด ไม่มีใครเป็นสีแดง นะ ผมอยากขยายอันนี้ให้ใหญ่สุดเลยอะ อุ้ย หมดแล้วเหรอ เราผมสคริปต์ เฮนฮัลโหล เขียนยังไง H แล้วกัน เอาแต่ H เดี๋ยวยังไม่มีใครออกเพื่อน อันนั้นเลยนะ อ่ะ อยู่ไหนกันหมด จะไม่ได้ออกมาหรอ ออกมาแล้วมั้ง ไล่ฆ่าเลยครับ ไล่ฆ่า นี่หนีเราปะเนี่ย เพื่อนไม่ทิ้งกัน เพื่อนไม่ทิ้งกันแล้วไม่ใช่ธรรมดา เพื่อนไม่อันนั้นด้วย โอ้ You send me I have been looking for her. Please help me to เพื่อนเหรอ เพื่อไปทำ quest ใช่ไหม หรือไง ลูก ลูกหาย ลูกหาย อ๋อ มันต้องซื้อ ขอเอานายได้ไหม แต่ตัวเนี้ยออกก่อน ก่อนที่จะเริ่ม <laughs> ผมไม่เล่นแล้ว แต่ผมยังไม่เห็น skin Squid เลยนะ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันนะคะทุกใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง Up Future แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย